ลูกรัก ลูกเคยนอนหลับทั้งคืน แต่ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อนเลยไหม ลูกเคยรู้สึกว่าสมองยังคงวุ่นวายอยู่กับเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ แม้ในยามที่ร่างกายกำลังจะเข้าสู่ห้วงนิทราหรือไม่ แม่ชีอยากจะบอกลูกว่า การนอนหลับนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการพักผ่อนทางกายเท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาทองที่จิตของเราจะได้พักผ่อนและชำระล้างความเศร้าหมอง หากลูกนอนอย่างไม่ถูกวิธี จิตก็จะยังคงฟุ้งซ่านและสร้างกรรมต่อไปแม้ในความฝัน แต่หากลูกนอนตามท่านอนที่พระพุทธเจ้าสอน ลูกจะเปลี่ยนการหลับให้เป็นการปฏิบัติธรรม และได้รับอานิสงส์ถึงขั้นเทวดาคุ้มครองเลยทีเดียว สวัสดีลูกๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง ธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี ลูกรัก ชีวิตของคนเรานั้นประกอบด้วยสติและความไม่ประมาทในทุกขณะจิต แต่มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่มักจะปล่อยปละละเลยและคิดว่าไม่สำคัญ นั่นคือช่วงเวลาก่อนนอน และระหว่างการนอนหลับ ลูกลองพิจารณาดูซิว่า ในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับการนอนหลับถึงหนึ่งในสามของชีวิต แต่เรากลับไม่เคยใส่ใจที่จะใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย เราปล่อยให้จิตใจที่เหนื่อยล้าจากวันอันยาวนาน เข้าสู่การพักผ่อนอย่างวุ่นวาย จิตยังคงคิดถึงปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และความทรงจำที่ไม่น่าอภิรมย์ต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เราหลับไม่เป็นสุข และตื่นไม่เป็นสุข
พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครู ทรงเห็นความสำคัญของทุกขณะจิต แม้กระทั่งยามที่เราหลับ พระองค์จึงได้ทรงค้นพบ และถ่ายทอดเคล็ดลับแห่งการนอนหลับที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การจัดระเบียบร่างกายเท่านั้น แต่เป็นการจัดระเบียบจิตใจก่อนเข้าสู่การพักผ่อนด้วย หลักการสำคัญที่สุดที่แม่ชีอยากให้ลูกทำความเข้าใจคือ การเปลี่ยนความหลับให้เป็นความไม่ประมาท ลูกต้องเข้าใจก่อนว่า การนอนหลับของคนทั่วไปนั้น มักจะตกอยู่ภายใต้ความหลงหรือโมหะ เราปล่อยให้จิตของเราจมดิ่งลงไปในความมืดมิดแห่งความไม่รู้ เหมือนกับการปิดไฟแล้วทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง แต่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว การนอนหลับคือการพักผ่อนอย่างมีสติ ซึ่งทำได้โดยการฝึกฝนจิตให้ตื่นตัวอยู่เสมอ แม้ในขณะที่ร่างกายกำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่ ลูกเอ๋ย พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรานอนในสิงหไสยาสน์ หรือท่านอนแบบราชสีห์ ซึ่งเป็นท่าที่สมบูรณ์พร้อมทั้งทางกายและทางจิต ลูกลองจินตนาการถึงราชสีห์ผู้เป็นเจ้าแห่งป่า เมื่อมันจะพักผ่อน มันจะนอนอย่างสง่างามและตื่นตัวอยู่เสมอ พร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้ได้ทุกเมื่อ ท่านอนนี้มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งดังนี้ นอนตะแคงขวา ลูกต้องนอนตะแคงไปทางด้านขวาเสมอ การนอนตะแคงขวานั้นมีประโยชน์ทางกายอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยให้หัวใจซึ่งอยู่ทางซ้ายทำงานได้สะดวก ไม่ถูกน้ำหนักของร่างกายกดทับ และยังช่วยให้กระเพาะอาหารและอวัยวะภายในอื่นๆไม่ถูกบีบอัด ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น การหายใจก็เป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งส่งผลให้การหลับนั้นเป็นไปอย่างสงบและสบาย เท้าซ้ายทับเท้าขวา ลูกต้องวางเท้าซ้ายทับเท้าขวาอย่างเบาๆ ท่านี้เป็นการรวบรวมร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียว แสดงถึงการสำรวมและการไม่ปล่อยปละละเลย แม้ในยามที่เรากำลังจะพักผ่อนด้วย มือขวารองศีรษะ มือซ้ายแนบลำตัว ลูกใช้มือขวารองศีรษะอย่างเบาๆ ส่วนมือซ้ายวางแนบไปกับลำตัว ท่านี้ช่วยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย แต่ก็ยังคงความพร้อมที่จะตื่นตัวอยู่เสมอ การนอนในท่าสิงหไสยาสน์นี้ ไม่ใช่เรื่องของสรีระ แต่เป็นการแสดงถึงความไม่ประมาททางจิต ลูกต้องจำไว้ว่า การนอนในท่านี้เป็นการประกาศเจตนาต่อจักรวาลว่า เรากำลังพักผ่อน แต่จิตของเราจะไม่หลับไหลไปกับความหลง ก่อนที่ลูกจะเข้าสู่ท่านอนสิงหไสยาสน์ แม่ชีอยากให้ลูกทำสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือการตั้งใจมั่น หรือที่เรียกว่า อุตตานสัญญามนสิการ ซึ่งหมายถึง การมนสิการถึงความสำคัญของการตื่นตัว ลูกต้องตั้งเจตนาอย่างแน่วแน่และหนักแน่นในใจว่า เราจะนอนหลับอย่างมีสติ และเราจะตื่นขึ้นมาอย่างมีสติ เราจะไม่ยอมให้ความเกียจคร้านและความหลงเข้ามาครอบงำจิตของเราในยามหลับ การตั้งใจมั่นนี้เป็นเหมือนการยิงธนูที่กำหนดเป้าหมายไว้ล่วงหน้า แม้ร่างกายจะพักผ่อน แต่จิตที่ได้รับการตั้งเจตนาไว้แล้ว ก็จะยังคงทำงานในระดับที่ละเอียดอ่อน เพื่อรักษาความตื่นตัวไว้ การทำเช่นนี้ เป็นการเปลี่ยนจากการนอนเพื่อความหลง เป็นการนอนเพื่อการปฏิบัติ ลูกเอ๋ย เมื่อลูกเข้าสู่ท่านอนสิงหไสยาสน์และตั้งใจมั่นแล้ว เครื่องมือที่จะช่วยให้จิตของลูกสงบ และไม่ฟุ้งซ่านคือ อานาปานสติ หรือการเจริญสติด้วยลมหายใจเข้าออก ลูกไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเคร่งเครียด แต่ให้ใช้ลมหายใจเป็นสมอ ยึดจิตไว้กับปัจจุบันขณะ ลูกจงกำหนดรู้ลมหายใจอย่างแผ่วเบา เมื่อลมหายใจเข้า ลูกก็รู้ว่าลมหายใจเข้า เมื่อลมหายใจออก ลูกก็รู้ว่าลมหายใจออก ลูกจงทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งลูกรู้สึกว่าร่างกายเริ่มผ่อนคลาย ความคิดที่วุ่นวายเริ่มจางหายไป และจิตเริ่มเข้าสู่ความสงบ เมื่อลูกหลับไปในขณะที่จิตยังคงอยู่กับลมหายใจ นั่นหมายความว่าลูกได้เปลี่ยนการนอนหลับให้เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว แม่ชีอยากให้ลูกระลึกถึงเรื่องราวในชาดกที่พระพุทธองค์ทรงเล่าไว้ถึงนายกองเกวียนผู้มีสติในยามที่กองเกวียนของเขาหลงทางในทะเลทราย ทุกคนต่างท้อแท้และสิ้นหวัง แต่นายกองเกวียนผู้นั้นยังคงมีสติ เขาสังเกตเห็นนกที่บินกลับมายังเกวียนของเขา และรู้ว่านกนั้นต้องมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ ด้วยสติที่มั่นคง เขาจึงสามารถค้นพบแหล่งน้ำและช่วยชีวิตคนทั้งกองเกวียนไว้ได้ เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า สตินั้นมีพลังมหาศาลเพียงใด แม้ในยามที่เรากำลังจะหลับ เราก็ต้องเป็นเหมือนนายกองเกวียนผู้นั้น ที่ไม่ยอมให้ความมืดมิดและความไม่รู้มาครอบงำจิตของเรา ลูกรัก การนอนอย่างมีสติและไม่ประมาทนี้ จะนำมาซึ่งอานิสงส์ห้าประการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่ลูกจะได้รับ หลับเป็นสุข ลูกจะนอนหลับอย่างสงบ ไม่ถูกรบกวนด้วยฝันร้าย หรือความคิดที่วุ่นวาย ร่างกายและจิตใจจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ตื่นเป็นสุข เมื่อลูกตื่นขึ้นมา ลูกจะรู้สึกสดชื่น แจ่มใส จิตใจเบิกบาน พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานที่ดี ไม่ใช่ความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือหงุดหงิด ไม่ฝันร้าย จิตที่สงบและมีสติก่อนนอน จะไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์ด้านลบ ทำให้ความฝันของลูกเป็นไปในทางที่ดี หรือไม่ฝันเลย เทวดาคุ้มครอง ลูกเอ๋ย คำว่าเทวดาคุ้มครองนี้ ไม่ได้หมายถึงเทวดาที่มาพร้อมปีกและปาฏิหาริย์เท่านั้น แต่หมายถึงพลังงานที่ดีงาม และกระแสแห่งบุญที่ลูกสร้างขึ้นด้วยสติของลูกเอง พลังงานนี้จะปกป้องคุ้มครองลูกจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย จิตไม่เศร้าหมอง สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเมื่อลูกตื่นขึ้นมา จิตของลูกจะยังคงความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมที่จะเจริญสติและปฏิบัติธรรมต่อไปได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาไปกับชำระล้างความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นระหว่างการหลับ ลูกรัก แม่ชีหวังว่า ลูกจะเห็นความสำคัญของช่วงเวลาก่อนนอนแล้วนะลูก จงเปลี่ยนมันให้เป็นนาทีทองแห่งการปฏิบัติธรรม จงนอนในท่าสิงหไสยาสน์ จงตั้งใจมั่น และจงใช้ลมหายใจเป็นเครื่องนำทางสู่ความสงบ การทำเช่นนี้ทุกคืน จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกให้เต็มไปด้วยสติ ความสุข และความไม่ประมาทในทุกขณะจิต ลูกจะพบว่าการนอนหลับของลูกนั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมาอย่างมากมายนัก คืนนี้นอนหลับฝันดีนะลูก